ใครอยากขายสินค้าออนไลน์ให้ปังต้องฟังทางนี้ GIFZY ลงทุน คุณแค่ลงแรงแล้วรวยไปด้วยกัน โดยสินค้ามากกว่า สองหมื่น รายการ รับรองว่าถูกกว่าสั่งเองจากจีนแน่นอน มีทั้งสินค้าเด็ก สินค้าแฟชั่น อุปกรณ์เบเกอรี่ ของใช้เบ็ดเตล็ด สินค้าสุขภาพและความงาม ของพรีเมียม และอีกมากมาย คุณสามารถนำข้อมูลสินค้า รูปภาพ หรือคลิปวิดีโอจาก GIFZY ทั้งในเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือ ไลน์ ไปโพสต์ขายหรือไลฟ์สดขายในช่องทางของคุณได้เลย โดยสามารถบวกกำไรกำหนดส่วนต่างราคาสินค้าได้เอง เมื่อได้ออเดอร์จากลูกค้าแล้ว ค่อยสั่งซื้อสินค้าจาก GIFZY เราจะจัดส่งสินค้าให้คุณ คุณสามารถแพ็คส่งต่อให้ลูกค้าได้เลย ไม่ต้องสต็อก ไม่เสียค่าแฟรนไชส์ ไม่มีเงื่อนไขผูกมัด หากสนใจอยากเริ่มธุรกิจกับเรา สามารถทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอท GIFZY GIFZY SAMPENG เพื่อนคู่คิดธุรกิจออนไลน์ ครบ จบในที่เดียว